สวัสดีค่ะชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูต้มจืดผักกาดดองค่ะช่วงนี้อากาศแอบเย็นๆนิดหนึ่งแบบนี้เนี่ยถ้ามีต้มจืดสดร้อนๆสักชามก็คงเลิศต้มจืดผักกาดดองร้อนๆรสกลมกล่อมหมูนุ่มๆก็ยิ่งดีใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำผักกาดดองมาหั่นแบ่งส่วนได้เลย พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหั่นต่อให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลยค่ะ หั่นให้หมดดีเลย เมื่อหั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปรอให้น้ำเดือดค่ะ ใส่ผักกาดดองลงไป แล้วค่อยๆคนให้ผักกาดดองของเราเข้ากันดีเลยนะ เมื่อผักกาดดองเริ่มสุกแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนใส่ผงปรุงรสลงไป รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะคนเล็กน้อยให้โดนความร้อนจนทั่วกันดีคนให้หมูของเราเนี้ยสุกดีเลยจากนั้นก็รอให้เดือดค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีได้เลยค่ะคนไปเรื่อยๆจนเข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่ผักกาดดองลงไป คนเล็กน้อยให้ผักกาดดองของเราโดนความร้อนจนทั่วดีค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันเลยนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมาก เอาล่ะเมื่อทุกอย่างสุกและเข้ากันดีแล้วไปค่ะจะเตรียมเสิร์ฟได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มจืดผักกาดดองเป็นเมนูที่บอกเลยว่าสดแล้วลื่นคอดีมากทานกี่ครั้งก็คือดีสุดๆหมูนุ่มๆผักกาดดองเปรี้ยวนิดๆคือเข้ากันมากๆใครหาเมนูทำทานวันนี้เจ๊ขอแนะนำเลยค่ะแล้วถ้าใครทำแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาอวดเจ๊กันบ้างนะคะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ